ท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมอยู่กับพี่ชัยนะครับผมวันนี้ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กมานะครับประมาณ ขนาด สองพัน วัตต์นะครับผมอันนี้ก็
มันมีน็อตนะครับน็อตสี่ตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นฐานฐานของรีโมทนะครับผมติดตั้งแบบง่ายๆนะครับผมนี่ มีคู่มือนะครับผมมีคู่มือการใช้นะครับผม เอามาติดนะครับผม
อันนี้พี่ชัยขึ้นมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนี่ไฟไฟเริ่มชาร์จแล้วนะครับผมเริ่มชาร์จแล้วเริ่มทำงานแล้วตรงนี้ติดไว้ที่ครัวนะครับผมวิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ นะครับนี่อันนี้ก็เป็นสายที่จะต้องเสียบจากจากตัวแผงแผงกับ กับไฟนะแล้วก็เสียบเข้ากัน หมุนหมุนเกลียวก็มีมีเกลียวให้นะครับหมุนจะเข้ากันเก็บสายพอประมาณนะครับ ส่วนด้านบนก็ติดตั้งอย่างนี้เลยนะของพี่ชัยก็ไว้บนหลังคานะครับผม บนหลังคาหาบันไดปีนขึ้นมานะครับผมพี่ชัยเอาแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรยุ่งยากไม่ใช้ ใช้น็อตที่ยึดติดกับ ใช้น็อตที่ยึดติดกับ กับหลังคานี่แหละนะอันนี้มันก็จะเข้ามานี่สายแล้วก็มาเสียบ เสียบเข้าก็เป็นการเสร็จนะเสียบเข้าปุ๊บไฟก็ แสดงออกทันทีนะครับผมไฟก็แสดงออกทันทีว่าไฟแสดงออกแบบไหนนานนะครับผมนี่นี่นี่ไฟก็จะเห็นไฟสีแดงแวบแวบแวบนี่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  นี่เห็นไหมนี่ ก็ถือว่า แดดตอนนี้แดดจ้านะแดดจ้าแดดแรงเหมาะมากเลยนะครับผมในการที่จะใช้แผงโซล่าเซลล์เพื่อเป็นการประหยัด ไฟฟ้านะเป็นพลังงานทดแทนนั่นเองนะครับผมติดตั้งแบบง่ายๆราคาก็จับต้องได้นะครับผมตัวนี้ ไปซื้อ อันหนึ่งก็ สามร้อยเก้าสิบบาทนะสามร้อยเก้าสิบบาทถ้าซื้อเป็นคู่ก็ ถามดูแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะเออเออเสียดายนะพี่ชัยไม่ได้ติดตั้งไปก็เอาแค่นี้แหละครับผมติดตั้งไว้ ประหยัดเพื่อเป็นการประหยัดระยะการใช้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ที่สอบถามก็อยู่ประมาณห้าปี ห้าปีนะครับผมทดลอง ซื้อมาติดตั้งดูนะครับให้วัวให้ควายแล้วก็เป็นการส่องสว่าง ในครัวเรือนหรือว่าที่มุมมืดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเวลาเราเดินตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับพี่ชัยนะครับในวันนี้ที่พี่ชัยซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งนะครับเมื่อตอนกลางวันตอนนี้ก็ สว่างนะครับผมพอถึงเวลาก็สว่างตั้งเวลาที่เราชาร์จเอาไว้นะครับผมก็ สว่างใช้ได้เดี๋ยวถอยมาสักนิดหนึ่งมาดูความสว่างว่ามันสว่างไปขนาดไหนอันนี้ที่ครัวนะครับผม กำลัง สองพันวัตต์สองพันวัตต์ มันก็สว่างใช้ได้อยู่นะ สว่างใช้ได้ ดีกว่ามืดๆเพราะว่าเราไม่ต้อง ชาร์จไฟ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านนะนะติดตั้งง่ายอย่างที่ ติดตั้งทำคลิปไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็อัปเดตนะครับให้ดูว่าในความสว่างว่า กำลังวัตต์ สองพันวัตต์นี่มันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับผมสว่างที่สำคัญก็คือมันติดตั้ง